พากันเดินเข้าบ้านมาเร็ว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  แวะทำไม นะคะ มีสมาชิก3ตัว รับได้อีกนะคะใครจะเอาลูกมาฝากเลี้ยง ยังรับได้อีกนะคะ อยากได้ทีเดียว10ตัว เดินพร้อมกัน10ตัวนี่คงจะสนุกน่าดูเลย มาลูกมา เนี่ย ลูกใครมาอยู่ที่นี่เหมือนเข้าโรงเรียนประจำนะคะ ถูกแม่อุ๋ยฝึก <laughs> ถูกแม่อุ๋ยฝึก เหมือนเข้าโรงเรียนประจำเลยทางนี้ลูกเดินทางนี้ Tony ครับ จ่าฝูงคือพี่ Tony นะคะเธอเล็กกว่าเพื่อนแต่ว่าเป็นจ่าฝูงนะคะเพราะอาวุโสสุด เด็กๆทุกคนที่มาจะต้องให้ความเคารพ เพราะว่า พี่ Tony เนี่ยเป็นจ่าฝูงเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ เป็นคนที่สุขุมที่สุดละ นะเลี้ยงน้องได้อบรมน้องได้ น้องจากฉี่ไม่เป็นที่ก็ฉี่ในแพดได้นะคะส่วนทีนี้จากเล่นซนอย่างเดียวเลยก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าพี่ Tony อบรมได้อย่างดีเลยนะคะ Tony ช่วยหม่ามีเลี้ยงน้อง ได้อย่างน่ารักมาก นะอบรมสั่งสอนน้องได้ดีนะคะ คือเขาจะแบ่งคือสัตว์เลี้ยงนะเนาะเขาจะแบ่งชัดเจนว่าใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นผู้น้อยใครเป็น อะไร ใครเป็นจ่าฝูง น้องๆก็จะต้องเชื่อฟังนะคะถึงแม้ไอ้เจ้าตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนแต่เป็นน้องเล็กนะคะต้องเชื่อฟังนะคะต้องให้ความเคารพพี่ Tony อย่างยิ่งเลยนี่ นะ ไอ้ตัวนี้ก็จะขี้อ้อน ขี้อ้อนกลัวพี่ไปอยู่ตรงโน้น อยู่เฉยๆมีความเกรงใจ พี่ Tony แยกเขี้ยวครั้งเดียวทุกคนต้องฟังถึงแม้ว่าพี่ Tony จะไม่มีฟันแล้วก็ตามทีนะ <laughs> มีเขี้ยวเล็กๆสองเขี้ยวก็ยังเป็นที่น่าเกรงขามสำหรับน้องๆนะคะ คือที่บ้านเนี่ยรับเลี้ยงน้องหมานะคะกรณีที่ว่า พ่อแม่เขาไม่อยู่พ่อแม่เขาต้องไปธุระไปเวเคชั่นใดๆเงี้ยก็จะเอาหมามาฝากเลี้ยงไว้อย่างตัวนี้นะคะมาวันที่21ก็ วันที่29พ่อแม่ก็จะมารับนะคะตัวนั้นก็เหมือนกันนะคะแม่กลับเมืองไทย แม่กลับเมืองไทยนะไอตัวเล็กเนี่ย นี่ไอตัวเล็กเนี่ยชื่อหมูหวานนะ แม่กลับเมืองไทยอันเนี้ยมาบ่อยมาจนไม่อยากกลับบ้านเวลาแม่มารับนะ <laughs> แม่มารับก็ไม่อยากกลับก็เหมือน อย่างที่คลิปสั้นลงไปนะน้องจะไม่กลับน้องจะอยู่กับพี่ Tony นะส่วน Tony เนี่ยเขาจะเป็นหมาเล็กที่สุภาพเรียบร้อยสุขุมนุ่มลึกนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เพราะ Tony นี่10 ปี 10 ปี ไอ้ตัวนี้ประมาณ 3 ปีนี่แหละ ส่วนตัวนี้อายุไล่เลี่ยกันไอ้สองตัวเนี้ย นะฮะ สองตัวเนี้ยเขาก็จะมีความเล่นกันหยอกกัน แต่ถ้าหยอกกันเสียงดัง พี่ Tony ก็จะคอยปรามน้องๆ นี่น่ารัก เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องๆเดินเองไปอะหมูหวานไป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 พี่ Tony รอนู่นไปเร็วๆ ไปเดิน เออ รอรอรอ ไป เดิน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 ถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้ขอ เปิดประตูให้เด็กๆก่อน น้องจะอยู่ที่นี่เหมือนบ้านตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าเราให้ความรัก เหมือนลูกๆของเราเลย ไปลูกไปไป get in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  อย่า